กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วบนดินแดนสวรรค์มีนางฟ้าน้อยสองตน
นางฟ้านาข้าวหอมมาแล้วค่ะ พี่หอมพี่หอมเดี๋ยวหนูกระซิบอะไรให้ดู ชีชูชา อันนี้ไม่ใช่เหรอว่าหอยชีชูชา ว้าวน่ารักจังเลย พี่จะเขียนให้ดูเหมือนกัน ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วเที่ยวเล่นกันดีกว่า ไปเลย วิ่งเล่นกันเหนื่อยหิวแล้วเนี่ย อย่างนั้นก็แต่งอาหารให้ สี ชู ซ่า ดาวไข่ดาววิ่ง ว้าวไข่ดาว ยำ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 เอออิ่มแล้ว
วันหนึ่ง นางฟ้าสองพี่น้องทะเลาะกันแย่งของเล่นกัน
นี่ของหนูนี่ของฉันนี่ของหนูนี่ของฉัน อียะไอ
และแล้วสัตว์ประหลาดก็มาเห็นนางฟ้าสองพี่น้องทะเลาะกัน จึงได้มาเสกและขโมยปีกนางฟ้าไป
ทำไมปีกของเราหายไป
และแล้วปีกของนางฟ้าทั้งสองคนก็หายไป นางฟ้าสองตนนี้ต้องออกไปตามหาปีกซะแล้ว
หาปีกกันเถอะ แถวนี้มีไหม ไม่มีแถวนี้มีไหมนะ เจ้าข้าตียังไงเอาปีกของเราไป เสกเป็นให้ไหมโอ้ขอให้ สัตว์ประหลาดกลายเป็นแมงป่องปิ้ง ฮ่าฮ่าก็เป็นแมงป่องไปแล้วฮ่าฮ่า ปีกมาแล้ว เราสัญญาว่าเราจะไม่ทะเลาะกันอีกแล้ว ไปกัน ปีปี สนุกมากใช่ไหมพี่ ใช่ใช่ใช่